หน่อยว่า
นะครับ
ทำไมถึงหล่อครับ ตอบเขาได้ไหมคำถามนี้
โอ้ยไม่ได้หล่อหรอกครับ
ทำไมถึงหล่อครับตอบได้ไหม
พอดูได้
นี่เขาหล่อสมตนจับมือนะครับสุดยอด
ผมพอดูได้ ถ้าอยู่ในบ้านในหมู่บ้านครับ ก็ตึงอยู่
อ่า
แต่ออกไปหมู่บ้านแค่พอดูได้ครับผม
สุดยอดครับสุดยอด
พอได้ครับ
สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เขาบอกว่าคนหล่อนะครับ มีชัยไปกว่าครึ่ง เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่มาแรงมากๆสำหรับแพรวซันนะครับ ซึ่งตัวน้องซันเองเนี่ยก็โดนคำถามบ่อยมากๆ แต่มี ทางรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ เดินเข้ามาถ่ายคลิป แล้วก็เห็นน้องซันเนี่ยเดินกระเซาะกระเซิงออกมาเลยนะครับ มาที่รถ <laughs> นะไม่มีอะไรหรอกก็คือสไตล์คนอยู่บ้านอ่ะ ผู้ชายอยู่บ้านอ่ะนะครับ มันไม่ต้องใช้อะไรมากมายไม่เหมือนผู้หญิงไงถูกไหมผู้หญิงต้องมาร์กหน้าทำนู่นทำนี่แต่ผู้ชายคือแบบชิลๆสบายๆซึ่งคำถามเนี่ยมันมาจากพี่ผู้ชายท่านนี้นะครับที่ถ่ายคลิปมา บอกว่าทำไมซันถึงหล่อขนาดนี้ นี่ขนาดไม่แต่งหน้านะครับ ไม่แต่งหน้าไม่พรมน้ำหอม ไม่แต่งชุดไม่ เขาเรียกว่าทาอะไรวะอะไรเลอะๆอะไรอะบิลเลอร์มิลเลอร์อะไรอะที่ว่ามันเป็นครีมกันแดดหรือครีม ที่ทำให้แบบว่าแป้งมันติดอะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ว่าจำไม่ได้นะครับ ก็คือน้องซันก็ตอบเลยอย่างไม่คิดเลยว่า โอ้ยธรรมดา ธรรมดาครับ คือถ้าอยู่ในบ้านอ่ะก็ตึงเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดไปข้างนอกเนี่ยมันก็ต้องแต่งใช่ไหมครับ เพราะแต่งเนี่ยมันทำให้คนดูดี ซึ่งมันเข้ากับแสงไฟแสงสีเสียงสอดส่องทำให้ดูเป็นซุปเปอร์สตาร์และออร่าของเขา ซึ่งตอนน้องซันลงมาข้างล่างเวทีบอกเลยว่ามันเด่นมาก แล้วก็สัมภาษณ์คนที่เจอตัวจริงดีกว่านะครับ อันนี้ชัดเจนมากมาย แล้วก็ถ้าจะมาสัมภาษณ์แอดนะครับ หรือถ้าให้แอดพูดเนี่ย แอดก็บอกคำเดียวเลยว่าไปเจอที่ข้างหลังเวทีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งน้องซันก็เป็นคนที่หน้าตาน่ารักนะครับ หน้าตาหล่อเลยแหละ หล่อเลยแหละครับนะ หุ่นกำลังดีไม่อ้วนเหมือนที่ข่าวออก เพราะว่าน้องเนี่ยกำลังยืดตัว น้องกำลังที่จะโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต ซึ่งความหล่อของน้องสามารถเปลี่ยนแปลงได้เยอะนะครับ ฉะนั้นบอกเลยว่าจับตาดูผู้ชายคนนี้ พระเอกลิเก พ่อพระเอกหมอลำนะครับ ดูให้ดีเลยนะว่าเส้นทางการเติบโตแล้วการพัฒนาเนี่ยจะไปได้ถึงไหน แต่แอดดิวมองแล้วรู้สึกว่าอนาคตแฟนคลับผู้หญิงแม่ยกเนี่ยเยอะมากนะครับ เยอะจริงๆ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ พูดเยอะก็ไม่ได้ เดี๋ยวแพรวๆเขาเข้ามาฟังแล้วเขาจะแบบหึงหวงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับ มันก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักแหละนะครับ ทีนี้มันมีคำถามอีก คือคำถามเนี่ยถามมาจากในโซเชียลแหละ และแอดดิวก็จดไว้นะครับ คำถามมันก็จะมีแบบว่าคนหล่อกับคนไม่หล่อทำไมถึงดูแตกต่างกัน ผู้ชายบางคนผู้หญิงบอกหล่อ บางทีผมก็มองตัวเองในกระจก หน้าตาผมก็ไม่ขี้เหร่นี่ หน้าตาผู้ชายคนนั้นเขาแตกต่างยังไงกับผม ผู้หญิงมองผมไม่หล่อแต่ผู้ชายคนนั้น มองหล่อ มันแตกต่างขนาดนั้นเลยเหรอ คือผู้ชายบางคนหน้าตาธรรมดาไม่ขี้เหร่หน้าตาดี เทียบกับคนหล่อมันช่างดูแตกต่างราวฟ้ากับเหวเลยนะครับ อ่ะก่อนอื่นเราต้องมาแยกกันก่อน อ่ะไม่ใช่แยกปมนะ <laughs> แยกกันหมายความว่าคือมันต้องแยกระบบออกจากกันก่อนนะครับว่าการเป็นคนหล่อเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งไอ้ดิวบอกตรงนี้เลยว่า มันก็เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่แหละนะ ก็สร้างให้ยีนเขาเป็นอย่างเงี้ย สร้างให้หน้าตาเขาเป็นอย่างเงี้ย มันเกิดจากการ ส่วนผสมของพ่อและแม่ที่ลงตัวทำให้ลูกออกมาต้องดูหล่อตลอดนะครับ แต่ความหล่อเนี่ยมันไม่ใช่สูตรสำเร็จของความยั่งยืน มันเป็นการฉาบฉวยหรือเป็นการหว่านเสน่ห์ที่เขาเรียกว่าโอเคหน้าตาดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เรียกแม่ยกตกแม่ยกได้เยอะนะครับ แต่คนที่หล่อแล้วปากหวานนะครับ อย่างน้องซันเนี่ย ผ่าน อันนี้ให้ผ่านแน่นอน สักวันหนึ่งเดี๋ยวต้องมีแม่ยกไปอะไรสักอย่างนะครับ ไอ้เดี๋ยวพูดตรงๆเลยนะ แล้วถามว่าผู้ชายบางคนหน้าตาธรรมดา กับผู้ชายที่ ไม่ขี้เหร่ก็คือหน้าตาดีอะเปรียบเทียบกันมันหล่อช่างดูแตกต่างราวฟ้ากับเหวไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ คือคนหล่อเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ดึงดูดคนอื่นได้มากกว่า แล้วก็ ทางฝั่งทางด้านเมืองนอกเนาะสังคมเมืองนอกสังคมอินฟลูเอนเซอร์เมืองนอก แล้วก็คำตัดสินทุกๆอย่างเขามองไปที่หัวใจ หน้าตาเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของแต่ละคนทุกคนเกิดมาหน้าตาไม่เหมือนกัน ถึงจะเหมือนแต่มันก็คือคนคนเดียวกัน หมายถึงว่าเราคือคนเดียวของเราที่ไม่เหมือนใคร เราคือคนเดียวที่เกิดมาตายคนเดียว เราคือคนเดียวที่เป็นหนึ่งเดียวในตัวเรา ฉะนั้นอย่าให้ใครมาเหมือนเราและเราก็ไม่ต้องไปเหมือนใคร ภูมิใจในตัวเองแล้วก็รักตัวเองมากๆ เมื่อวันใดวันหนึ่งการที่คุณคิดว่าคุณอาจจะหล่อธรรมดาแล้วคุณไปสมัครงานที่ใช้ความหล่อคุณอาจจะหล่อขึ้นก็ได้เพราะ 1 จิตวิทยาในการสร้างกำลังใจให้กระบวนการทางความคิดเนี่ยมีความมั่นใจเพื่อที่จะบอกกับตัวเองว่าฉันหล่อฉันหล่อฉันต้องหล่อฉันต้องเท่ มันจะทำให้หล่อจริงๆลองคิดแบบนี้เหมือนกับการที่คุณคิดว่าคุณรวยอ่ะ กูรวยกูรวยกูเฮงกูรวยกูรวยกูมีเงินกูรวยเดี๋ยวมันมีเอง นี่คือกฎแรงดึงดูดนะครับ ฉะนั้นความหล่อเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหา น้องซันก็ถึงตอบแบบชิวๆไงว่าไม่ได้หล่อเลยอะไรหรอกนะ ว่าความถ่อมตัวก็มาแล้วหนูเนาะ ความถ่อมตัวนี่มาก่อนจริงๆ นิสัยน้องก็ดีครับ แต่ทำไมคนเกลียดน้องก็ไม่เข้าใจ อิจฉาน้องเพราะน้องหล่อ อิจฉาน้องเพราะน้องอยู่ใกล้แพรวพราว อิจฉาน้องที่แพรวพราวรัก อิจฉาน้องที่พ่อแม่น้องสบาย อิจฉาน้องที่มีคนดีๆอยู่รอบข้างนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกลับเปลี่ยนไปหมดเลยโดยแฟนคลับหัวเขียวใช่ไหม แฟนคลับหัวเขียว แฟนคลับหัวเม็ดถั่วเขียว นะ แฟนคลับหัวเขียวอะไร แฟนคลับเม็ดถั่วเขียว นะ ก็ต้องแบบเข้าใจหน่อยเนาะว่าแบบชีวิตคนเรามันก็ต้องมีเปลี่ยนแปลงใช่ไหมฮะ มันก็ต้องมีมุมที่แบบว่ามีคนชื่นชมบ้าง น้องถ่อมตัวดีแล้วนะครับ คุณจะได้ไม่ต้องไปเขียนข่าวนู่นนี่นั่นว่าน้องซันหลงตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ข่าวปัญญาอ่อน ข่าวไม่มีอะไรทำ ข่าวว่างเปล่านะครับ ข่าวไม่มีใครจ้าง ข่าวบรโนเองกุเรื่องเอง แต่งเอง ข่าวเพ้อเจ้อนะ ไปสนใจทำไมอะข่าวเนี้ย มาฟังผมเนี่ยพูดเนี่ย เรื่องจริงที่สุดแล้ว บอกเลย มันคือเรื่องจริงนะครับ แล้วถ้าซันเขาอ้วนเนี่ย มันผิดไหม มันก็ไม่ผิด เพราะน้องเขาลดได้ แล้วน้องเขาอ่ะหล่อไหมอ่ะก็หล่อ ตัวจริงมันหล่อนะครับ แต่เขาก็ถ่อมตัว ข้อดีมันก็มี ข้อดีมีมันไม่เขียนกันนะ ไม่ว่ากันนะ อะไรที่ไม่ดี อะไรที่เป็นลบๆเนี่ยเขียนกันเก่งจริงๆเลย หรือกลัวขายข่าวไม่ได้ อาชีพทุกกฎทุกวงการเลยครับ คือเราชม เราชื่นชม เรามีความรู้สึกว่าน้องยังพัฒนาการได้อีกเยอะ เนี่ยชมขนาดเนี้ยจะมีกระแสไหมถามหน่อย จะมีกระแสไหม ก็ต้องฟังใช่ไหมครับ เมื่อคนเราฟังเนี่ยบางคนฟังยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ ทำไมจบแล้วเอาไปแล้ว คือถ้าคุณฟังให้จบ คุณฟังแอดพูดให้จบเนี่ย ผมมั่นใจเลยว่าทัศนคตินะครับ คุณจะเปลี่ยนในเรื่องราวของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น การมองคน การดูคน การวิเคราะห์วิสัยทัศน์ของคน ผมจะทำให้คุณเปลี่ยน แล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจศิลปินหมอลำแพรวๆกับน้องซันให้มากกว่านี้นะครับ เรารักเธอครับแพรวซัน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ รวมถึงแฟนคลับทุกๆท่านด้วย ถูกหวยไปเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ